การเลือกรับรู้ หมายถึงการที่บุคคลมีการเลือกว่าจะรับรู้สิ่งเร้าสิ่งไรบ้าง ในสถานการณ์ทั่วไป บุคคลจะได้รับสิ่งเร้าจำนวนมากมาย แต่จะเลือกให้ความสนใจแก่สิ่งเร้าเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้น เช่น การไปซื้อสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ต ผู้บริโภคจะมองเห็นสินค้าจำนวนมากมายที่มีความแตกต่างกัน ทั้งในด้านสีสัน ขนาดและรูปร่าง รวมถึงการรับกลิ่นต่างๆ และได้ยินเสียงต่างๆ อย่างไรก็ตาม ในผู้บริโภคจะได้รับสิ่งเร้าที่หลากหลายจำนวนมากมาย แต่ก็จะเลือกรับรู้สิ่งเร้าที่ตนเองให้ความสนใจและต้องการซื้อเท่านั้น ซึ่งปัจจัยที่มีผลอิทธิพลต่อการเลือกรับรู้ของผู้บริโภคประกอบด้วย หนึ่ง ลักษณะของสิ่งเร้า หมายถึง ลักษณะของผลิตภัณฑ์ คุณสมบัติทางกายภาพ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ ชื่อหรือตราสินค้า และการโฆษณา สอง ความคาดหวัง ผู้บริโภคมีแนวโน้มที่จะรับรู้ผลิตภัณฑ์ และคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ตามความคาดหวังของตนเอง ซึ่งเป็นผลมาจากประสบการณ์ในอดีตของตนเอง รวมทั้งการได้รับคำบอกเล่าของบุคคลหรือสิ่งต่างๆ สาม แรงจูงใจ ผู้บริโภคมักจะรับรู้สิ่งต่างๆ ตามแรงผลักดันหรือความต้องการของตน ยิ่งระดับความต้องการนั้นสูงมากเท่าใด ก็จะทำให้ผู้บริโภคใส่ใจต่อสิ่งเร้าที่สามารถตอบสนองความต้องการของตนเองมากขึ้นเท่านั้น โดยในที่นี้จะกล่าวถึงคุณลักษณะของสิ่งเร้า ซึ่งเป็นบันไดขั้นแรกที่จะนำไปสู่การตัดสินใจซื้อสินค้า หรือบริการภายหลังคุณลักษณะของสิ่งเร้าที่มีอิทธิพลต่อการเลือกรับรู้ของผู้บริโภคได้แก่สิ่งต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ขนาดหรือความเข้ม สอง ความแปลกใหม่ สาม กามารมณ์ สี่ ความตลกขบขัน ห้า การเคลื่อนไหว และ หก ความตรงกันข้าม หนึ่ง ขนาดหรือความเข้ม หากสิ่งเร้าที่นำเสนอมีขนาดใหญ่ หรือความเข้มมาก ย่อมมีโอกาสที่จะทำให้ผู้บริโภคสนใจที่จะรับรู้มากขึ้น เช่น ในภาพนี้จะเห็นว่ามีรูปผู้ชายขนาดใหญ่ บ่งบอกถึงขนาดและรูปร่างที่สามารถดึงดูดความสนใจได้ว่าเป็นโฆษณาอะไร ซึ่งในภาพนี้การโฆษณาเป็นการเชิญชวนให้มาสมัครเล่นฟิตเนส สอง ความแปลกใหม่ หมายถึงสิ่งเร้าที่นำเสนอมีความแปลกหรือความสนใจจากสิ่งที่เคยพบเห็น ทำให้ผู้บริโภคเกิดความแปลกใจและสนใจที่จะรับรู้ เช่น ในรูปเป็นการโฆษณาของอุปกรณ์เครื่องเล่นที่เรียกว่า iPod และ iTunes เป็นการบ่งบอกได้ว่าภายในเครื่องเล่นนี้มีอะไรมากมายที่จะทำให้เกิดความบันเทิงได้ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง การฟังเพลง และการติดต่อสื่อสารเป็นต้น
สาม กามารมณ์ หมายถึงสิ่งเร้าที่นำเสนอโดยสอดแทรกหรือแฝงเอากามารมณ์เป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอ สิ่งเร้าประเภทนี้มักจะมุ่งเสนอแก่ผู้บริโภคเพศชายเป็นหลัก ดังภาพเป็นโฆษณารถยนต์ยี่ห้อหนึ่งที่สื่อถึงความมีเสน่ห์ ความน่าสนใจ และมีแรงดึงดูดเย้ายวนน่าหลงใหล สี่ ความตลกขบขัน หมายถึง สิ่งเร้าที่นำเสนอทำให้ผู้บริโภคเกิดอารมณ์ขันหรือรู้สึกตลกขบขัน ดังภาพเป็นตัวอย่างโฆษณาน้ำยาบ้วนปาก สื่อถึงคนที่มีกลิ่นปากรุนแรง โดยแฝงความตลกไปในโฆษณา ทำให้ผู้บริโภคเกิดอารมณ์ขัน ห้า การเคลื่อนที่ หมายถึง สิ่งเร้าที่นำเสนอมีการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้ ทำให้ผู้บริโภคเกิดความสนใจที่จะรับรู้ เช่น การใช้โฆษณาติดตามข้างตัวรถยนต์ การใช้แผ่นป้ายโฆษณาที่เปลี่ยนภาพไปมาได้ หรือการใช้ป้ายไฟโดยใช้ตัวหนังสือที่เคลื่อนที่ได้ หก ความตรงกันข้าม หมายถึง สิ่งเร้าที่นำเสนอมีความแตกต่างกันแบบตรงกันข้าม ซึ่งทำให้ผู้บริโภครู้สึกสนใจอยากจะรับรู้ ดังภาพ เป็นโฆษณาน้ำยาย้อมผมยี่ห้อหนึ่ง ที่อาศัยแสงสีของทิวทัศน์ด้านหลัง มาทำให้เกิดลวดลายบนแผ่นป้ายโฆษณา ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีผมได้ไปตามแต่ละช่วงเวลา ทั้งหกทฤษฎีดังที่กล่าวมานั้น เป็นคุณลักษณะของสิ่งเร้า ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของผลิตภัณฑ์ คุณสมบัติทางกายภาพ ตราสินค้า หรือสื่อโฆษณา ล้วนมีอิทธิพลต่อการเลือกรับรู้ของผู้บริโภค ดังนั้น องค์การธุรกิจจึงต้องพยายามแสวงหาวิธีการต่างๆ เพื่อทำให้ผู้บริโภคหันมาสนใจและเลือกรับรู้สิ่งเร้าต่างๆที่ตนเองนำเสนอ